เพื่อนๆจ๋า เจออีกกลุ่มใหญ่ๆแล้วค่ะ ดูเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวถอนอีกนะคะ ถอนกองอีก เมื่อกี้ตัดเสร็จแล้วค่ะ เกือบเต็มตะกร้าแล้ว นี่นะคะ ถอนค่ะ มาค่ะทุกคนตรงนี้ดอกเล็กหน่อยนะคะ มันกำลังขึ้นค่ะทุกคนดูดิ ดูนะคะ ดอกมันสวยอยู่นะดูสิ ไอ้ตัวทอมเพตเนี่ยมันจะมีมีสองสามชนิดนะคะ ทุกคนมันจะมีชนิดยาวๆชนิดสั้นๆ ตรงนี้สั้นๆบางๆนะคะ ดู นี่ดู ดูค่ะทุกคนมาถอนกันค่ะ ถอนแล้วก็กองนะคะ กองแล้วก็ตัด ตัดใส่อะมันเนี่ย มันสะอาดมากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ เวลาตัดก็ง่ายอยู่นะคะ เร็วมากเลยค่ะเอตัดอะ ดูสิทุกคนจ๋าใบไม้บังเขาค่ะ ดูมันเป็นกอเลยนะคะ ดูยาวไปถึงโคนต้นไม้นู่นนะนู่นนะคะ แต่ใบไม้กลบมันอยู่นะคะ ทุกคนนี่ถ้าใบไม้ไม่กลบนะ ทุกคนจะเห็นดีมากเลยดูสิ นะคะเอถอนค่ะ ถอนขึ้นทั้งกอแล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ดู ดูนะคะ มันยาวอยู่นะคะ ทุกคนดู เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ดู ดูนะคะ ก็เยอะจริงๆค่ะ ดู นี่ ถ้าเอสายกล้องก็บอกด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า ด่าได้ดุได้นะคะ สอนได้ค่ะ เอไม่ว่านะคะ แต่อย่าด่าแรงนะคะ ทุกคน ทุกคนเหนื่อยไงคะ เอไม่เจ็บหรอก เพราะมันไม่ได้โดนเอ <laughs> แต่ทุกคนจะเหนื่อยนะคะ นี่ทุกคน หันไปก็รอบๆนี่ใช่หมดเลย เอยังไม่ได้ถอนตรงที่เอเข้าไปโชว์ในป่าเมื่อกี้นะคะ อยู่ข้างหลังเอแล้วค่ะ นี่ นี่ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยค่ะ นี่ เอจะ อันนี้เอจะลงตอนหลังนะคะ เอจะไม่ต่อให้ทุกคนดูอันอันแรกนะคะ ดูนะคะ ทุกคนดู มันเยอะจริงๆ มันเยอะจริงๆ นี่ดู นะคะ นี่ค่ะ โอ้ มันเยอะจริงๆด้วยดูดิ มันปิดใบไม้ปิดอยู่ค่ะทุกคน นี่มันยาวไปถึงไหนล่ะทีนี้ เอา นี่นะคะ นี่ โอ้ยอยู่ที่โคนไม้สวยอยู่ ดูดอกมันสวยสวย นี่ นี่ค่ะ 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 นั่นเป็นกองนึงแล้วได้กองนึงแล้วค่ะ นู่นอีกกองนึง นะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปอีกนะคะตรงนี้ตะกร้าไปถึงตะกร้านั่นนะคะทุกคนเลยจะตัดถอนไปถึงตะกร้าเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกันเรื่อยๆค่ะทุกคนจ้ะ นี่ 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 เวลาถอนเอก็ไม่ได้ดูกล้อง <laughs> ไม่รู้จะถอนเข้ากล้องหรือถอนออกนอกกล้อง นี่ รูปโยนไปข้างตะกร้า นี่ดูสิ ใบไม้ปิดมันนะใบไม้ร่วง เขาถึงไม่เห็นมันเลยคะเนี่ย ตรงนี้น่าจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่ฝนตกครั้งแรกแล้วค่ะ มันก็เลยแบบ ไอ้นี่ ใบไม้ก็เลยกลบมัน นี่ เวลเห็ดอันเนี้ย มันจะกรอบช่วงที่ว่ายังไม่สุกนะคะพอมันสุกแล้วมันจะไม่กรอบมันจะไม่กรอบ แบบนี้นะคะมันจะ มันจะเหนียวแล้วกรุบกรุบกรุบอะค่ะ มันจะอร่อยมันแล้วมันเป็นยาด้วยนะคะเห็ดชนิดเนี้ย เพื่อนเพื่อนต้องเข้าไปอ่านดูความประโยชน์ของเขาอะค่ะเยอะมากเลย นี่ค่ะ เนี่ย มีเยอะเลย นี่ไปถึงนี่นี่นี่ ดูสิ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะตัด ขาอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเอเจอยุ่มใหญ่ๆแล้วให้ทุกคนดูอีกนะคะ บายจ้ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ชนิดขาสั้นๆดอกเล็กๆตอนนี้ ดอกใหญ่ๆขายาวๆเดี๋ยวกองตรงนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิมันเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้มันเก็บแล้วสนุกดู นะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะอีกเก็บอีกกองไว้ตรงนี้ค่ะเห็นไหม เดี๋ยวอีกจะตัดใส่ตะกร้า ดูนี่ มันอยู่ในป่านะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่สังเกตจะมองไม่เห็นเขานะคะ ดูสิ ดูสิเห็นไหมสวยไหมคะทุกคน นี่ธรรมชาติสร้างให้ยายเอดูสิ ค่ะทุกคนจ๋าอย่างเยอะเลยค่ะนี่เอ แทบคลานนะคะอีกคลานนะคะ คลานอยู่ได้ดูความดูดูความรกของป่า <laughs> เอคลาน ป่าเดนมาร์กไม่มีงูนะคะทุกคนมีก็จะเป็นงูตัวดำๆเล็กๆเป็นงูงูน้ำงูสิงบ้านเรานี่แหละค่ะ ไม่มีพิษมีภัยนะคะทุกคนนี่ ดูดอกมันกำลังขึ้นขึ้นดูดอกมันกำลังน่ารักเลย ดูสิ ดูนะคะ ถอนค่ะถอนมาค่ะทุกคนมาช่วยยายเอเก็บเร็ว เดี๋ยวจะตัดขาไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะกองนะคะกองค่ะ มันเยอะนะคะทุกคน ดู เอ๋ยังเก็บอยู่ที่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ แต่มันมีหลายชนิดหลาย <laughs> มันบังค่ะมันบัง นี่ ดูค่ะทุกคนสวยไหมเอ่ย สวยไหมอยากถ่ายรูปจังเลยแต่มือเดียวค่ะ กล้อง กล้องไม่มีขา นี่ ดูดูค่ะทุกคนเห็นไหม ไปถ่ายรูปกันนี้หน่อยดีกว่า นี่นู่นอีกนู่น นู่นนู่น นี่ ถ่ายแล้วก็เก็บค่ะ นี่ ดู มาค่ะทุกคนจ๋า ช่วยกันเก็บเร็วช่วยกันเก็บเร็ว นี่เดี๋ยวเอกเก็บไปเลยจะไป ผัดใส่ไอ้นี่ให้คุณสามีกินค่ะ กระเทียมพริกไทย ใส่เนย นี่ นี่ค่ะ มันจะกรอบมันจะอะไรกรุบกรุบอร่อยอะทุกพูดพูดแล้วมันอร่อยอะค่ะ นี่ อร่อยกว่าเห็ดหูหนูบ้านเราอีกอะนี่ดู ทุกคนดู นี่ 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 แพงด้วยนะคะเห็ดตัวนี้ นี่เก็บมากองมาก่อนนะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนั่นเอามาหมดเลยใบมงใบไม้ นี่ อันนี้เอ๋ยังไม่เจอทากนะคะเอ๋ยังไม่ นี่ถ่ายรูปแป๊บนึงสวยดีสวยดี ติเอ๋ โอ้ย นี่อีกนะคะทุกคนจ๋า นี่เห็นไหมคะทุกคนนี่นี่ นี่ดอกเล็กๆน้อยๆนี่ กำลังงอกนี่ มันขึ้น ตะมุตะมิอยู่นี่ นี่ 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 ดูสิไปไหนไหนนู่นน่ะ นู่น นู่น นี่ นี่ค่ะ กองไว้ทางนี้เดี๋ยวจะตัดใส่ ตัดใส่ตะกร้า นี่ นี่ค่ะ เพิ่งจะงอกค่ะทุกคน นี่รอยอะไรกินสงสัยเก้งกินมันนะ ขาดหัวด้วนหัว ดอกลำโพงหายหมด นี่ นี่ เนี่ยรอย รอยเก้งกินมันด้วยนะคะเนี่ย เนี่ย นี่รอยเก้งกิน โอเคโอ้โหรอยเก้งกินเยอะเลยทุกคนดูดำๆนั่นน่ะ น่ะสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ <laughs> สวยไหมล่ะคะ นี่โอเค ตาสอดส่องต่อไป ตามกันไปนะคะ โอเคเดี๋ยวมีอีกไหมอ่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน เจอกลุ่มนี้สงสัยต้องได้กลับบ้าน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคนเยอะจัดดูทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะนู่นไปถึงนู่นนะคะเดี๋ยวเอให้ดู เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเนี่ยมันจะเต็มตะกร้าเอแล้วว่าตะกร้านี้ถ้าเต็มก็ห้าหกกิโลนู่นน่ะ ดู ดูทุกคนทุกคนเห็นไหมคะต้องนั่งแบบนี้นะคะทุกคนถึงจะเห็น ดูนะคะแล้วดอกกำลังสวยมากดูสิ นี่นะคะอีกจะถอนให้ดูนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะใช่หมดเลยนะคะนี่ นี่เอ๋ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเปล่าเอ๋จะกองบนหญ้าเขียวๆนะคะดู นี่นะคะ เพราะมันซวดทอมเผ็ดจริงๆซวดคือดำนะคะภาษาเดนมาร์ก ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกเห็ดแตรดำ นี่ดูนะคะ ดูสิทุกคน เอ๋ไม่อยากจะรื้อ เพราะว่าพอรื้อแล้วมันก็ทับกันหมดเอ๋ก็เลยต้องดึงเอาแบบนี้เลยค่ะทุกคนดู ดูนะคะเดี๋ยวเอ๋จะตัดไปเลย เอ๋ดึงเอากระสอบที่สองออกมาเตรียมแล้วค่ะ ดูนะคะทุกคนดูสิ เนี่ย มันยาวไปถึงไหนๆก็ไม่รู้ ดู นะคะทุกคน ทุกคนคนอื่นเขาเก็บไปนี่กัน เก็บเห็ด อะไรอะ มือเอปิดกล้องป่ะ นี่นะคะดู ดูค่ะกำลังสวยเลยดู ดูนะคะ นี่ นี่ เอากองค่ะกองเดี๋ยวมาตัดนะคะทุกคนอ่ะเก็บค่ะเก็บ เอายายเอ ทุกคนเก็บเห็ด ทัก เอเก็บสวดค่ะ ดูนะคะ เห็ดแตรดำค่ะเห็ดแตรดำ ดู เป็นไร่ๆเลยค่ะทุกคน เยอะจริงๆ แล้วมันก็เยอะมากๆดู ดูนะคะทุกคนจ๋า นี่กำลังสวยกำลังอร่อยเลยค่ะนี่ ดูนะคะกำลังอร่อยจริงๆนี่อันนี้ตัวนี้ชิดชนิดเล็กอีกแล้วนะคะไม่ใช่ชนิดใหญ่นะคะ นี่ดู ดูนะคะเอมากองไว้ตรงนี้อีก นี่นะคะจะถอนให้ดู นี่ถอนง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ตัด ใช้มีดนี่ถ้าใช้กรรไกรนะจะเร็วมากๆเลยค่ะทุกคนดู ดูนะคะ ดู เอมาเห็นแล้วก็ตกใจเลยเยอะจัด ต้องเอากระสอบรอบที่สองออกมาเลย ว่าจะไม่อัดวิดีโอแล้วแต่มันเยอะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะจริงค่ะทุกคนจ๋า เอนั่งคุกเข่าไปแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ เมื่อกี้คลานในป่า นี่คลานที่โล่งแจ้ง นี่ค่ะ โอ้ เก็บกองไว้เป็นยุมๆนะคะทุกคนจ๋า โอ้ยดูสิ ทุกซอกทุกมุมมีหมดเลยค่ะ ดูนะคะ โอ้โห ดูค่ะทุกคน กองไว้อีกกองหนึ่ง กองไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบเรียบร้อยคุกหัวเข่าค่ะ เพราะไม่มีทาก ดู เก็บค่ะเก็บ เลยจะตัดนะคะตัด นี่ นี่ทุกคนดูสิมันไปเป็นหน้าเป็น เป็นคลืดๆไปนู่นนะคะทุกคนดู ยืนเป็นลำโพงไปเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเอเก็บต่อนะคะแต่อยากให้เพื่อนดูอีกนิดนึง นั่นก็กระสอบสำรองเออยู่นั่นนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิ นี่ ดูสิ มันเยอะนะคะเนี่ย ดู มันสะอาดด้วยนะคะใบไม้ มันอยู่ในใบไม้ค่ะ นี่ ยืนเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ ดูดิ เอจะเอาแต่ดอกที่ว่า มันใหญ่ๆนะคะ ดู ดูดิ โอ้ยดูสิ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลยทุกคนดู อืม อืม นี่ ไปถึงไหนก็ไม่รู้ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะขอเวลาต้องเก็บก่อนค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนน่ะกระเป๋าเออยู่ตรงนั้นนะนี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย ดูสิ ถอนตรงนั้นเสร็จ เอก็มาเจอตรงนี้อีกแล้วดูสิตรงนี้ดอกใหญ่นะคะชนิดดอกใหญ่เห็นไหม นี่สวยมากเลย แดดออกแล้วทุกคนอาจจะเห็นชัดหน่อยนึง เพราะเมื่อเช้าแดดมันไม่ออกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวกองก่อนนะคะ เออ นี่ค่ะทุกคนจ้านี่ นี่ถอนแล้วเดี๋ยวอีกก็ตัดนะคะ นี่ ดูค่ะทุกคนมาค่ะช่วยถอนยายเอหน่อยเร็วยายเอเริ่มหิวข้าวแล้วแต่ยายเอก็กินมาบ้างแล้วล่ะ แต่เอมีของอยู่ในกระเป๋าอยู่ มีอาหารมีน้ำอยู่ค่ะ นี่นะคะทุกคนดูสิ ชนิดเนี่ยเนี่ยทุกคนอาจจะไม่เห็นแต่เอเห็นนะ นี่ดูสิ ถอนค่ะถอน ถอนเอาไปกองแล้วตัด นี่ค่ะทุกคนดูสิคือมันเป็นตะบุ้มตะบ้ำดำมันยายเอเลยดูสิ นี่เห็ดตัวนี้เขาก็กินกันนะแต่เอไม่กิน เหมือนปะการังเลย ดู เอถอนหมุนไปเรื่อยๆนี่ กองแบบสวยงามเลยนี่นะคะ เห็นไหมคะ มันเยอะนะคะถ้าเจอ ดอกหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็นเป็นพืชเป็นพัดดูสิ ถอนติดหญ้า นี่ มันถอนง่ายมากเห็ดแต่ดำเนี่ยค่ะ เห็ดสวดทอมเพชรภาษาบ้านเอ นี่เห็นไหม มันก็ไปเป็นหน้าเป็นหน้าไปเลยค่ะทุกคน นี่ไม่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เอก็เจอเห็ดทรัคคันเทเลนด้วยนะแต่ว่าเจอไม่เยอะหรอก มันมีย่อมย่อมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ นี่ดูดิ กองแล้วเอก็ตัด นี่เห็นไหมคะทุกคนเนี่ย โอ้ มาช่วยเก็บเร็วมาช่วยเก็บปีปีนึงเอจะได้เห็ดนี้เยอะมากๆนี่ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเอเอาไปทำแหนมค่ะทุกคนเอจะไม่ค่อยขายหรอกเพราะเอหายาก บางปีมันก็ได้น้อยนึง นี่ ค่ะทุกคน นี่ นี่ บางคนเขาหาไม่เจอนะ ว่ามันอยู่แบบไหนอะ ต้องสังเกตค่ะเดินเหยียบมันก็มีละ มันไม่ได้งอกไปเรื่อยนะ นี่ นี่ค่ะทุกคน ไปแล้ว นะอีกจะกองไว้ตรงนี้อีกกองนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ โอ้ อยู่ โอยโอแยะอยู่นี่ นี่ไหนไหน ฝังอยู่ไหนนี่ มันอยู่ยังไงนี่ โอ้ยเปื้อนอีไม่เอา นี่นะคะถ้าเปื้อนทำความสะอาดยากอีก็ไม่เอาค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะทุกคนดู นี่ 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 ไปอีกไหมไปถึงไหนอีก ตาต้องดูดีๆค่ะทุกคนจ้ามันดำ ไม้ก็ดำ คนเก็บก็ดำ ดู นี่ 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 นู่นข้างกระเป๋าก็ยังอยู่นู่น อืม ตะกร้าอยู่ที่เดิมอยู่เลย เห็นไหม อ่า อืม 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 โอเค เดี๋ยวจะตัดขาต่อค่ะทุกคนจ้า ปั๊บหยุดต่อนะคะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยสวยเอา กล้องมือกล้องมือกล้องบังกล้องอีกละ นะคะทุกคนกลับถึงบ้านมืดตื้อตื้อ มันไม่มืดหรอกแต่เอ๋ถ่ายวิดีโอตอนมืดนะคะ พอดีไปเก็บผัก มาต่อ พี่เขาเรียกเนี่ยเอ๋เก็บไปเก็บมาประมาณ ไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะเอ๋ได้มาประมาณหกกิโล นี่ค่ะวันนี้มาทำไอ้นี่ นี่ ทำตกแต่งทำความสะอาดนะคะแต่มันก็สะอาดแล้วนะมันไม่ได้เปื้อนอะไรเลยดูสิทุกคน นี่เอทำอยู่ในบ้านนี่ มาถ่ายให้ดูเฉยๆว่าเอได้เยอะขนาดไหนหนึ่งตะกร้าเต็มๆเลย นี่ค่ะ เอทำอยู่ในครัวนะคะเนี่ย เพราะเมื่ออ่าเมื่อกลางวันน่ะพี่เขาโทรเรียก เอก็เลยไปตัดผักออกมา เก็บอยู่เนินนั้นเนี่ยได้ที่เดียวนั่นนะคะ แถวบริเวณนั้นเนี่ยเอได้มาประมาณหกกิโลแล้วเอก็กลับบ้าน กลับไปตัดขนงคะน้าต่อ โอเคนะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนรักและไม่ทิ้งยายเอนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายจ้า เพื่อนๆจ๋าเจออีกกลุ่มใหญ่ๆแล้วค่ะดูเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเอถอนอีกนะคะถอนกองอีกเมื่อกี้ตัดเสร็จแล้วค่ะเกือบเต็มตะกร้าแล้ว นี่นะคะถอนค่ะ มาค่ะทุกคนตรงนี้ดอกเล็กหน่อยนะคะ มันกำลังขึ้นค่ะทุกคนดูดิ ดูนะคะ ดอกมันสวยอยู่นะดูสิ ไอ้ตัวทอมเพตเนี่ยมันจะมีมีสองสามชนิดนะคะทุกคนมันจะมีชนิดยาวๆชนิดสั้นๆ ตรงนี้สั้นๆบางๆนะคะดู นี่ดู ดูค่ะทุกคนมาถอนกันค่ะ ถอนแล้วก็กองนะคะกองแล้วก็ตัด ตัดใส่อะมันเนี่ยมันสะอาดมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เวลาตัดก็ง่ายอยู่นะคะเร็วมากเลยค่ะอีตัดอะ ดูสิทุกคนจ๋าใบไม้บังเขาค่ะ ดูมันเป็นกอเลยนะคะ ดูยาวไปถึงโคนต้นไม้นู่นนะนู่นนะคะแต่ใบไม้กลบมันอยู่นะคะทุกคนนี่ถ้าใบไม้ไม่กลบนะ ทุกคนจะเห็นดีมากเลยดูสิ นะคะเอถอนค่ะ ถอนขึ้นทั้งกอแล้วก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ดู ดูนะคะ มันยาวอยู่นะคะ ทุกคนดู เนี่ย นี่ค่ะทุกคน ดู ดูนะคะ ก็เยอะจริงๆค่ะ ดู นี่ ถ้าเอสายกล้องก็บอกด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า ด่าได้ดุได้นะคะ สอนได้ค่ะ เอไม่ว่านะคะ แต่อย่าด่าแรงนะคะ ทุกคน ทุกคนเหนื่อยไงคะ เอไม่เจ็บหรอก เพราะมันไม่ได้โดนเอ <laughs> แต่ทุกคนจะเหนื่อยนะคะ นี่ทุกคน หันไปก็รอบๆนี่ใช่หมดเลย เอยังไม่ได้ถอนตรงที่เอเข้าไปโชว์ในป่าเมื่อกี้นะคะ อยู่ข้างหลังเอแล้วค่ะ นี่ นี่ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลยค่ะ นี่ เอจะ อันนี้เอจะลงตอนหลังนะคะ เอจะไม่ต่อให้ทุกคนดูอันอันแรกนะคะ นี่ นี่ ดูนะคะ ทุกคนดู มันเยอะจริงๆ มันเยอะจริงๆ นี่ดู นะคะ นี่ค่ะ โอ้ มันเยอะจริงๆด้วยดูดิ มันปิดใบไม้ปิดอยู่ค่ะทุกคน อุ้ยมันยาวไปถึงไหนล่ะทีนี้ นี่ เอา นี่นะคะ นี่ นี่ โอ้ยอยู่ตะโคนไม้สวยอยู่ ดูดอกมันสวยสวย นี่ นี่ค่ะ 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 นั่นเป็นกองนึงแล้วได้กองนึงแล้วค่ะ นู่นอีกกองนึง นะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปอีกนะคะ ตรงนี้ตะกร้าไปถึงตะกร้านั่นนะคะ ทุกคนเลยจะตัดถอนไปถึงตะกร้าเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกันเรื่อยๆค่ะทุกคนจ้ะ นี่ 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 เวลาถอนเอก็ไม่ได้ดูกล้อง <laughs> ไม่รู้จะถอนเข้ากล้องหรือถอนออกนอกกล้อง นี่ รูปโยนไปข้างตะกร้า นี่ดูสิ ใบไม้ปิดมันนะ ใบไม้ร่วง เขาถึงไม่เห็นมันเลยคะเนี่ย ตรงนี้น่าจะขึ้นตั้งแต่ตอนที่ฝนตกครั้งแรกแล้วค่ะ มันก็เลยแบบ ไอ้นี่แหละ ใบไม้ก็เลยกลบมัน นี่ เวลเห็ดอันเนี้ย มันจะกรอบช่วงที่ว่ายังไม่สุกนะคะพอมันสุกแล้วมันจะไม่กรอบมันจะไม่กรอบ แบบนี้นะคะมันจะ มันจะเหนียวแล้วกรุบกรุบกรุบอะค่ะ มันจะอร่อยมันแล้วมันเป็นยาด้วยนะคะเห็ดชนิดเนี้ย เพื่อนเพื่อนต้องเข้าไปอ่านดูความประโยชน์ของเขาอะค่ะเยอะมากเลย นี่นะคะ เนี่ย มีเยอะเลย นี่ไปถึงนี่นี่นี่ ดูสิ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะตัด ขาอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเอเจอยุ่มใหญ่ๆแล้วให้ทุกคนดูอีกนะคะ บายจ้ะ